วูดดี้ อึ้งอดีตพระเอกดังโผล่เซอร์ไพรส์คนนี้เคยสารภาพรักก่อนทำใจสลาย ล้วงลึกเรื่องลับคนดังมาแล้วหลายคนสำหรับพิธีกรชื่อดังวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดา ล่าสุดเจ้าตัวได้โดนเหล่าพิธีกร รายการตีท้ายครัว บุกจักรวาล วูดดี้เวิลด์เข้าไปเปิดโต๊ะ เปิดไม้เปิดไฟและเปิดความลับของถึงขั้นวูดดี้เอ่ยปากถามว่า ทีมงานไปหาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน โดยในตอนหนึ่งแก๊งพิธีกรโออาร์ตป๋อได้จัดหนักถามถึงก่อนจะคบแต่งงานกับโอ๊ตแฟนคนปัจจุบัน เคยไปสารภาพรักกับดาราชายท่านหนึ่ง ซึ่งทางรายการเอาหลักฐานขึ้นมาเปิดทำเอาวูดดี้ ถึงกับตกใจปิดหน้าทันทีโดยรายการตีท้ายครัวได้เปิดคลิปสัมภาษณ์อดีตพระเอกดัง อาร์ตอัษฎาที่ส่งตรงจากจากลอสแองเจลิส พร้อมเล่าเหตุการณ์ระบุว่า วันนั้นไปกินอาหารอิตาเลียนออกจะโรแมนติกหน่อย ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรในใจที่วูดดี้จะพูดด้วยก็น่าจะแยกย้ายกัน รู้สึกเหมือนวูดดี้มีอะไรจะคุยด้วยแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะอยากระบาย อาจจะเรื่องปัญหาเรื่องอะไรต่างๆ เพราะเราคุยกันอยู่แล้ว เขามีความนิ่งแต่เขาก็มีความตื่นเต้นอยู่ตอนที่เขาเริ่มระบาย เริ่มพูดออกมา ผมก็เริ่มคิดตามและอาจจะอึ้งเพราะอาจจะไม่ได้คาดหวังความรู้สึกเขาที่เขามีต่อผม ผมก็เงียบไปแป๊บหนึ่งเพราะผมคิดอยู่ในใจเอ๊ะจะตอบยังดีถ้าจำไม่ผิดผมตอบประมาณว่า ขอบคุณมากๆที่กล้าพูดออกมาพูดความรู้สึกในใจออกมาที่เป็นความรู้สึกที่ดีตัวผมที่รับมารู้สึกดีมากๆจากนั้นก็ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้อีกมันไม่ได้ลืมเหตุการณ์นี้นะมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเก็บไว้ และเป็นความรู้สึกดีอยากจะบอกเพื่อนว่าภูมิใจมากในตัวเพื่อนขอให้ก้าวไปเรื่อยๆเพราะผมเชื่อว่า วูดดี้ไม่มีวันหยุดยั้งมีไอเดียสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆมีอะไรในตัวเขาล้นมากเซอร์ไพรส์ ขณะที่ทางด้านวูดดี้ที่ดูคลิปดังกล่าวจบก็บอกว่าตาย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 ช็อกเลยพร้อมเล่าว่าเรานัดกินข้าว เราคิดว่าเป็นการออกเดทแต่เขาคงไม่คิดว่าเป็นการออกเดทเขาคิดว่าไปกินข้าวกับเพื่อนคนหนึ่ง กินข้าวเสร็จเราต้องบอกเพราะเราอยากได้คนนี้เป็นแฟนไปที่ใต้ถุนที่จอดรถ เราก็พยายามจะอธิบายความรู้สึกภูดวนเป็นชั่วโมง เขาก็เป็นผู้ฟังที่ดีเหมือนในหนังสารภาพแล้ว ผมก็รู้สึกเหมือนคุณมันไม่มีสัญญาณนั้นออกมาเลยเลยจากกันด้วยดีมั้ง เราก็นอยไปบอกเขาฉันชอบคุณเขาบอกขอบใจนะเราแบบเราไม่เคยใจสลายมาก่อนมันไม่ใช่อกหัก แต่เราคลั่งไคล้คนนี้มากๆทั้งในจอนอกจอถ้าได้ใช้ชีวิตกับคนนี้คงดีมากเก็บความรู้สึกเป็นปี